ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ เก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนะครับนะชั้นเชิงมวยก่อนชกของช่อง ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับนะช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ ซึ่งจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนะซึ่งรายการมวยของช่องนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเรตติ้งทะลุ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะครับนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ผมเองก็อยากจะให้ทุกท่านนี่ ได้ ได้เน้นไปที่ ช่องมวยมวยถ่ายทอดที่ให้ มีผู้ชมในเวทีนะครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์ต่างๆในเวทีนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมีเซียนมวยมีผู้ชมซึ่งเป็นตัวแทนของทุกท่านที่ไปชมอยู่ในเวทีแล้วนี่ก็ทุกอย่างก็ดูว่าน่าจะมีความ ยุติธรรมมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่องเจ็ดไม่มีใครอยู่ในเวทีการตัดสินนี่มีปัญหาตลอดแล้วก็ ทำให้เป็นข้อครหามาโดยตลอดแล้วก็ขาดความไว้วางใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่องใดที่ให้ บรรดาเซียนมวยเข้าไปดูนะครับนะก็จะได้รับเรตติ้งที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ เพราะฉะนั้น การลุ้นการเชียร์มวยตอนนี้นะครับนะก็ผมเองก็อยากให้ทุกท่านเน้นไปที่ช่องที่มีให้ คนเข้าเชียร์ได้นะครับนะคนเข้าเชียร์ได้ก็ดูว่าน่าจะไม่เสียเปรียบกันมากนะครับนะถ้าคนเข้าไม่ได้นี่เรานี่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยครับนะเขาจะตัดสินอย่างไรก็ได้นะครับ สำหรับช่อง อมรินทร์ทีวีที่จะชกกันวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะซึ่งเป็นช่องสุดท้ายนะครับก็คงจะสู้กันสนุกเหมือนเดิมนะรูปเกมบนเวทีกับบรรยากาศในเวทีก็มีส่วนสำคัญต่อผลแพ้ชนะด้วยนะครับนะก็ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าท่านใด ยังไม่มีตัวช่วยมวยตู้นะครับนะเดินเข้าตู้แล้วพกผมไปด้วยนะครับมวยหูก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทรายเสียงก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับนะการันตีว่า ชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่ชี้ตัวเล่นไม่รู้ทรงนักมวยไม่บอกทรงนักมวยก็สามารถที่จะ ไปโพสต์ เขาเรียกว่าไปโพสต์ประจานผมที่ไหนก็ได้ในโลกโซเชียลนะครับว่า ผมไม่ได้บอกทรงมวยก่อนชกโดยละเอียดหรือว่าไม่ได้ชี้ตัวเล่นในสามารถที่จะไปโพสต์ได้เลยนะครับนะมวยหูเป็นมวยไทยไม่เคยมีประวัติเสียหายในโลกโซเชียลนะครับนะสามารถที่จะ search ดูได้เนื่องจากว่าผมไม่เคยสร้างความเสียหายใดๆให้กับอาชีพของตัวเองนะครับ แล้วเกิดถ้าว่าและเกิดถ้าท่านคิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยแบบผมตามสไตล์ผมซึ่งเป็นการวิเคราะห์ มวยในสิ่งที่ยังไม่มีใครวิเคราะห์วิเคราะห์มวยที่ลึกและก็ละเอียดนะอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าฟังแล้วยิ่งฟังยิ่งได้ความรู้ก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เลยนะครับนะแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้ลงให้นะครับนะเวลาลงให้ปุ๊บนี่ทางเซิร์ฟเวอร์ก็จะเสิร์ฟท่านถึงที่ถึงบ้านเลยนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าฟังแล้วได้ประโยชน์จริงนะฟังแล้วได้ความรู้จริงฟังแล้วนำไปต่อสู้ได้จริงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้รับข้อมูลใหม่ๆกันตลอดไปนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงคูโบต้าอพิมลศรีพบกับทางด้านของแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับนะทางด้านของโตโยต้านี่เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการวัดของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน อาวุธมวยไทยนี่ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับนะ อาวุธมวยหลักๆของทางด้านคูโบต้านี่ก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าก็ถือว่าออกได้ดีหมัดศอกนี่ก็ถือว่าออกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจบร่วงไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะจะใกล้เคียงกันนะเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนือขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกเลยแล้วก็หมุนบิดกระชากลากตีนะเหลี่ยมในเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ดูว่าทำได้ดีด้วยนะครับนะก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในเรื่องตัวครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับนะสำหรับทางด้านของคูโบต้านะครับตอนไหนสู้ก็สู้นี่ร้ายมากนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สู้นี่จะร้ายยิ่งกว่านะครับนะก็ดูว่ามีทั้งสู้แล้วก็ไม่สู้แล้วก็เป็นมวยที่บางครั้งบางคราวก็ทิ้งตัวง่ายแพ้น็อกกันง่ายๆนะครับนะก็โดยสรุปว่าหัวใจเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับนะฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดีมีรอยรั่วนะมีรอยรั่วมีจุด อยู่ที่หัวใจเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของคุณชกแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยนะครับแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยนี่ทางด้านของแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะอาจจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าใน เดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะครับนะอาวุธมวยหลักๆวงนอกนี่แข้งซ้ายนี่เตะได้จัดจ้านหนักแรงแม่นยำครับแข้งขวาหน้าก็ถือว่าออกได้ดีนะหมัดหนักครับเป็นมวยหมัดหนักต่อยแม่น แล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจะออกอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันครับเดินมวยดุดัน เป็นมวยที่เดินติดตัวตลอดนะเดินไม่หยุดนะครับนะเดินติดตัวตลอดเลยเดิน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 เข้าไปนะครับนะอ่าแล้วก็ไม่มีอาวุธนำครับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่ตัวไปได้ถูกเข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนือขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกหมุนบิดกระชากลากตีก็ถือว่าทำได้เก่งเด้งเข่าในสู้ได้ตลอดเหลี่ยมหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีแทงแล้วพับแทงแล้วคาคู่ต่อสู้นี่ก็จะโต้คืนยากนิดหนึ่งนะ แล้วก็ในเรื่องหมัดเรื่องศอกนี่ออกสวนสู้อันตรายในเกี่ยวกับสมองดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับนะ บางครั้งบางคนนี่เขาบอกว่านักมวยคนนี้หัวจิตหัวใจในเกินร้อยก็คงประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมจะไม่พูดคำว่าเกินร้อยเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์นั้นมีเพียงร้อยเดียวนะครับนะไม่มีเกิน ไม่มีเกินหนึ่งร้อยนะครับนะเพราะเปอร์เซ็นต์มีแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ก็ไม่มีแล้วนะครับผมก็จะบอกว่าทางด้านของฝ่ายทางด้าน แสงเทียนนะครับนะในเรื่องของหัวใจนี่ก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับนะผมไม่เคยบอกว่านักมวยคนไหนหัวใจเกินร้อยนะครับนะแต่ถ้าผมบอกว่านักมวยคนไหนหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าหัวใจนี่ดีที่สุดแล้วนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านของคูโบต้าอพิมลศรีนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสักสามสิบกว่าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกนี่ ในเวทีเมืองกรุงนี่ก็ถึงเก้าครั้งเลยนะครับนะเป็นการชนะน็อกในยกที่สามมากที่สุดแล้วก็ยกที่สี่ก็รองลงมานะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่เจ็ดครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สองแล้วก็ยกที่สามมากที่สุดนะครับนะก็พูดง่ายๆเลยว่าทั้งเจ็ดครั้งนี่แพ้น็อกของคู่ชกทั้งเจ็ดครั้งนี่ก็เป็นการแพ้น็อกในยกที่สองยกที่สามยกที่หนึ่งยกที่สี่ยกที่ห้าก็ยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับใครในเวทีเมืองกรุงนะครับชกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนหกสามวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ก็ โดนเข่าทีเดียวก็ทิ้งทิ้งตัวไปนะครับนะที่ช่องเจ็ดนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวของด้านคูโบต้าอพิมลศรีก็อายุสิบเก้าปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยก็ชกมวยในเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักยี่สิบกว่าครั้งนะครับยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับใครในเวทีเมืองกรุงนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่แพ้น็อกง่ายนะแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับเชื่อว่าการชกไฟนี้นี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนครบห้ายกนะครับถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมดูว่าทางด้านของแสงเทียนน่าจะมีโอกาสชนะน็อกทางด้านฝ่ายแดงมากกว่านะครับแล้วก็ทางด้านของแสงเทียนเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่สามครั้งนะครับนะก็เป็นการ การชนะน็อกสามครั้งนี่เป็นการชนะน็อกมวยดังๆแห่งยุคทั้งสิ้นนะครับนะก็อย่างเช่นชนะน็อกยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรซึ่งจะชกในวันอาทิตย์นี้นะครับนะคู่ที่สองที่ช่องเจ็ดนี่ทางด้านของแสงเทียนนี่เป็นฝ่ายชนะน็อกมาแล้วนะครับนะชนะน็อกต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์นะครับนะก็ในยกที่สองแล้วก็ชนะน็อกสังทองมอทัศนัยก็ในยกที่สามนะครับนะก็ชกครั้งล่าสุดนี่ตั้งแต่เมื่อวันที่วันที่สิบสามมิถุนายนหกสองนะครับนะก็ดูว่าจะห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานเกือบสองปีเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวของนักมวยนี่ก็ไปเขาเรียกว่าไปอะไรไปทหารเกณฑ์นะไปเกณฑ์ทหารทหารเกณฑ์นะสำหรับทางด้านของ แสงเทียนนะครับก็ห่างหายไปตอนนี้ก็กลับมา ชกมวยอีกครั้งหนึ่งนะกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ก็ดูว่าไม่เป็นรองหรอกแต่ว่า ทิ้งช่วงไปหน่อยนะครับนะก็ที่ผ่านมาในมวยดังๆนี่ก็ เคยชนะน็อกมาหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เนื่องจากว่าทางด้านของแสงเทียนนี่เป็นมวยซ้ายนะครับผมก็เลยไปไล่ดูนะครับนะว่าทางด้านของคูโบต้านี่เวลาเจอกับมวยซ้ายนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ทางด้านของคูโบต้านี่เจอกับมวยซ้ายนี่ก็มีทั้งแพ้มีชนะแต่ว่าส่วนมากก็จะแพ้มากกว่าชนะนะครับอย่างเช่นแพ้คะแนนให้กับทางด้านไข่มุกดำชอเรืองรำนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับแพ้น็อกในยกที่สามให้กับฉลามขาวนายกเอทัสสาราก็แพ้คะแนนให้กับนายก ให้กับฉลามขาวนายกเอทัสลาในมวยรอบปูนเสือนะครับนะแล้วก็แพ้ คะแนนกริดเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มนะที่ช่องเจ็ดมวยรอบปูนเสืออะไรประมาณนี้นะครับก็ดูว่าเจอกับมวยซ้ายนี่จะไม่เก่งเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของคูโบต้านะครับนะเพราะว่าบังอาวุธซ้ายไม่เป็นนะครับมวยคนนี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับมวยขึ้นเวทีมวยขึ้นเวทีนี่ผมดูว่า ทางด้านของ คูโบต้านี่ต้องไปก่อนนะต้องเป็นต่อต้องไปก่อนเพราะว่าถือว่าชกเวทีนี้ก็เหมือนว่าชกเป็นเจ้าบ้านนะครับนะส่วนทางด้านแสงเทียนน้อยนี่ห่างหายไปนานนะครับนายกที่หนึ่งก็ใจเย็นเล่นช้านิดนึงนะเนื่องจากว่าทางด้านของคูโบต้านี่มีสถิติการแพ้น็อกในยกที่สองแล้วก็ยกที่สามนะครับยกอื่นนี่เขายังไม่เคยแพ้น็อกเพราะฉะนั้นยกที่หนึ่งนี่คูโบต้านี่ไม่ไม่แพ้น็อกแน่นอนนะครับนะหมดยกที่หนึ่งแล้วก็ค่อยเข้าไปที่ทางด้านของแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ เนื่องจากว่าทางด้านของแสงเทียนนี่เป็นมวยที่เดินติดตัวตลอดนะครับไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านของคู่ชกนี่ออกอาวุธได้นะแสงเทียนไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีมวยกรุงเชื่อว่ายืนห้ายกส่วนทางด้านของคูโบต้าแพ้น็อกในยกที่สองและยกที่สามมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราเข้าแสงเทียนก่อนเราได้เปรียบในยกที่สองยกที่สามนะครับไม่หล่นไม่หลับนี่เราก็มีเวลาถึงสองยกให้ขยับขยายซื้อขายออกตัวบังทุนนะครับนะก็ดูว่าพอหมดยกหนึ่งนี่ราคาเป็นรองแน่นอนนะครับเราก็ช้อนรองไปเลยครับนะพอหมดยกหนึ่งช้อนรองไปที่ทางด้านแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยนะครับแล้วก็ลุ้น ในยกที่สองยกที่สามนะครับนะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่แพ้น็อกง่ายนะครับนะสองสามนี่แพ้น็อกง่ายถ้าเกิดว่าสองสามยกที่สามหมดยกที่สามแล้วทางด้านของคูโบต้ายังไม่ยังไม่ยังชกอยู่ได้ยังไม่แพ้น็อกนี่ก็ดูว่าสี่ห้านี่ไม่แพ้แล้วนะครับนะเราก็ขยับขยายซื้อขายตัวเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็รู้ข้อมูลแบบนี้ก็ถือว่าเล่นกันไปสองช็อตนะสองช็อตช้อนรองแสงเทียนน้อยหมดสามยกถ้าคู่ชกยังอยู่ได้ก็ ข้ามนะครับนะออกตัวไปลุ้นทางด้านของคูโบต้านะครับก็ต้อง ลุ้นกันแบบนี้นะครับนะก็ลองดูว่าวันชกจริงรูปเกมบนเวทีจะเป็นแบบตามที่ผมวิเคราะห์เอาไว้หรือไม่นะครับส่วนตัวผมชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ยังชอบไปที่ทางด้านของแสงเทียนน้อยสิบหนึ่งน้อยหัวจิตหัวใจเต็มร้อยส่วนทางด้านของผู้ชกนี่หัวจิตหัวใจนี่เป็นรองนะครับนะเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฟอนพรพรหมชห้าพยัคฆ์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงพรพรหมนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่ดูว่าจะมากมายหลากหลายกว่ากันด้วยนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็ดูว่าฝีมือมวยวงนอกนะครับนะฝีมือมวยวงนอกชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ <coughs> เดินมวยก็อาวุธมวยนี่ก็แข้งแข้งซ้ายนี่จัดจ้านหนักแรงมันยำครับแข้งขวาหน้าออกได้ดีนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจอวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในเหนือกว่านะครับเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่ตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนี่ยเป็นตัวครับสมองมาดีหัวจิตใจก็ถือว่าเต็มร้อย ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับนะแก่นแก้วนี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะครับนะรูปร่างนี่จะเป็นรองเล็กน้อยนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันแต่ว่าวงนอกดูว่ายังเป็นรองทางด้านของคู่ชกอยู่นะครับอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าออกได้แม่นครับขวาหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกเทียนรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจะอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าเป็นรองนิดๆนะเดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่ตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะล็อกคอตีก็ถือว่าทำใช้ได้นะมีขวาหน้ายัดไส้ดันแทงด้วยนะครับนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายเนบติดตัวครับสมองโดยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ มวยคู่นี้นี่มวยคู่นี้นี่ก็มีเขาเรียกว่ามีข้อมูลในเรื่องของน้ำหนักนะครับในเรื่องของน้ำหนักที่อาจจะจะให้ทุกท่าน ได้พิจารณาด้วยนะครับนะเพราะว่าผมดูว่าในเรื่องของน้ำหนักนี่จะเป็นตัวแปรได้นะครับสำหรับทางด้านของพรพรหมชอพยัคฆ์จะชกอยู่ที่เวทหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มาโดยตลอดแต่ว่านัดนี้วันอาทิตย์นี้ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนทางด้านของแก่นแก้วนะครับนะแก่นแก้วนี่จะชกอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มาโดยตลอดนะครับนะนัดนี้ก็ถือว่าทางด้านของแก่นแก้วชกน้ำหนักเก่งของตัวเองก็คือหนึ่งร้อยสิบสองส่วนทางด้านพรพรหมก็โดนบีบลงมา สองสาม ปอนด์เลยนะครับนะก็ต้องดูว่าตอนชั่งนะครับพรพรหมจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักหรือไม่นะครับนะเนื่องจากว่าปกติชกอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่หรือหนึ่งร้อยสิบห้าก็คุมเยอะนะสำหรับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนะแล้วก็ดูว่าถ้าอากาศร้อนอบอ้าวนี่ลดไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดว่าอึมครึมอึมครึมนะครับนะเพราะว่าช่วงสงกรานต์นี่ ลมฟ้าอากาศเนี่ยอาจจะแปรปรวนได้นะครับสำหรับประเทศไทยนะครับนะอาจจะอึมครึมอึมครึมนี่อาจจะลดลำบากก็ต้องดูหลังชั่งด้วยครับคู่นี้ครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพรพรหมชาพยัคฆ์ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบกว่าครั้งชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่สี่ครั้งนะครับเป็นการแพ้น็อกในยกที่สอง สาม สี่เลยนะครับนั่นหนึ่งกับห้ายังไม่เคยแพ้น็อกนะครับแล้วก็ชกครั้งล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลส่วนตัวของทางด้านของพรพรหมก็อายุ สิบแปด ปีนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นนักมวยจากจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแก่นแก้วพรเยี่ยมแสนนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสักสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่สองครั้งในยกที่สองยกที่สี่เคยแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองในยกที่สี่ชกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามห่างหายจากเวทีเมืองกรุงประมาณห้าเดือนนะครับนะประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับแล้วก็ชกครั้งล่าสุดก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้วันอาทิตย์นี้ก็ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ก็ต้องถือว่าน้ำหนักไม่เพิ่มนะครับนะก็ประเด็นในเรื่องของน้ำหนักก็คงจะทราบกันไปแล้วนะครับว่าทางด้านฝ่ายแดงชกเวทใหญ่กว่านะครับนะมวยคู่นี้ก็เป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายด้วยกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เจอมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจอมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้มวยมีทั้งชนะนะครับแต่ว่าสำหรับผมเองนี่ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของพรพรหมชห้าพยัคฆ์นะครับเนื่องจากว่าหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินนี่ดีกว่านะชห้าพยัคฆ์แล้วก็ตัวนักมวยนี่ชก ประมาณสักหกโมงกว่าๆนะแม้ว่าจะลดแค่ไหนก็ดูว่าน่าจะฟื้นนะเพราะว่า เวลาที่ฟื้นดีที่สุดก็คือประมาณสักแปดชั่วโมงอ่ะนะ ไปพักผ่อนแปดชั่วโมงก็ร่างกายก็กลับฟื้นคืนชีพโดยปกติก็น้ำหนักปล่อยเวทเวทก็เกินหนักกว่าสองกิโลกรัมนะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบสองก็จริงแต่ว่า ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะนะหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบอย่างน้อยนะครับนะทางด้านของพรพรหมดูว่า ปลายปลายนี่น่าจะดีกว่านะครับนะแล้วก็ชกอยู่สม่ำเสมอกว่าชกเวทีนี้ประจำครับสำหรับทางด้านของพรพรหมนะครับชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ยังชอบไปที่ทางด้านของพรพรหมจอห้าพยัคฆ์นะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์เอกปัตตานีพบกับทางด้านของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์นะครับนะเพชรชานนท์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยเล็กน้อยนะกาดมวยดียืนมันทรงมวยเข้าฝีมือครบเครื่องครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่ก็ถือว่าครบเครื่อง อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าจัด จ้านนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเตรียมตัวนอกในก็ดูว่าจะดีกว่าด้วยเล็กน้อยครับเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่แล้วก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนะเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวขวาหน้าจะใส่ดันแทงแรงลึกหมัดศอกออกสวนส่วนอันตรายเยอะไปตัวครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรเมืองชนสุดสาครมวยมวยไทยก็เป็นมวยซ้ายนะครับนาทางด้านฝ่ายแดงมวยขวาน้ำเงินมวยซ้ายนะครับนารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องรูปรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันอาวุธมวยหลักๆในแข้งซ้ายนี่จัดจ้านหนักแรงแข้งขวาหน้าก็ถือว่าออกได้ดีหมัดศอกก็ดูว่าออกใช้ได้นะครับหน้าหมัดศอกก็ถือว่าออกใช้ได้แล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะ เป็นรองทางด้านของชกเล็กน้อยครับเดินมวยนี่มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำตั้มรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะเด้งสู้เข่าในนี่ทำได้ดีเลยก็ มีขวางหน้ามียัดไส้มีดันแทงก็เหมือนเหมือนกันนะครับนะ ดันแทงนี่ดันแทงนี่ก็ถือว่าเจ็บนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายในประสิทธิตัวคัดสมองมวยดีวัจิตวัจิก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์เอกปัตตานีนี่ก็ชก ชกมวยไทยห้ายกนะอ่าส่วนมากนี่เป็นมวยใหญ่นะจะนานๆจะชกทีแต่ว่าส่วนมากนี่จะไปชกมวยกับต่างชาตินะจะชกมวยสามยกแต่ว่าชกเวทีมวยมวยห้ายกนี่ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าครั้งในเวทีเมืองกรุงนะครับนะก็ชนะน็อกคู่ชกนี่สามครั้งนะครับเป็นการชนะน็อกในยกที่หนึ่งยกที่สามและยกที่ห้า แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับชกครั้งล่าสุดมวยไทยห้ายกก็วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกสามวันนั้นก็ชนะน็อกยกที่สามชกพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะล่าสุดในชกหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับ ส่วนข้อมูลส่วนตัวนะข้อมูลส่วนตัวทางด้านของเพชรชานนท์นี่ก็ปีนี้อายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรมาจากจังหวัดสงขลานะครับ ส่วน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบกว่าครั้งนะมวยไทยห้ายกนะครับส่วนมากก็ชกกับต่างชาติกับฝรั่งมวยไทยสามยกเช่นกันเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งในเวทีเมืองกรุงนะครับในยกที่สองยกที่สามเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในเวทีเมืองกรุงในยกที่สี่ชกครั้งล่าสุดมวยไทยห้ายกก็เมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหกหนึ่งนะครับวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม สี่ก็ประมาณสามปีที่ห่างหายไม่ได้ชกมวยไทยห้ายกนะครับส่วนมากไปชกมวยสามยกนะแล้วก็ชกกับต่างชาติชกมวยแม็กชกกับมวยฝรั่งมวย hardcore อะไรประมาณนี้นะครับ มวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้นี่ก็มวยขึ้นเวทีไปก็ชี้ไปเลยครับนะทางด้านของเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับหน้าเสือบริการตัวเงินเสียงเชียร์ก็เอกปัตตานีอยู่ในเวทีนี่ก็น่าจะออกนำก่อนนะมวยไหว้ครูก็ใส่ไปเลยครับเพชรชานนท์เอกปัตตานีมีราคาดีๆเสียหนึ่งแล้วก็แต่งตัวบังกินสองข้างนะครับส่วนตัวผมชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรชานนท์เอกปัตตานีดูว่ามีโอกาสม้วนเดียวจบได้ด้วยนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเบิกบานบอยบางนาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินหยกพระรันชัยนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของเบิกบานบอยบางนาก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างที่จะสูงยาว ได้เปรียบเล็กน้อยนะทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกแต่ว่าระบุของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งซ้ายนี่ออกได้จัดจ้านหนักแรงแม่นยำแข้งขวาหน้าก็ถือว่าออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจากอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัวนอกในก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยเดินมวยดุดันขยันออกอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่ตัวเล็กสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกเลยนะเพราะว่าเป็นมวยที่เป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะครับนะชกเข่าในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งเก่งเลยแล้วก็ มีหมัดมีศอกออกสวนสู้นะขวางในยัดไส้ดันแทงนี่ก็แรงลึกแล้วก็มีเขาเรียกว่าลูกจุกจิกอะเวลาประกอบในลูกจุกจิกคู่ชกนี่จะขึ้นคอยากนะหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินหยกพรัญชัยหยกพรัญชัยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบู๊สู้ดุดันยันห้ายก ระบบของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธมันหลักๆในแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าก็ถือออกได้ดี หมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธว่องไวใกล้เคียงกันเลยเดินมวยดุดันเข็นอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกกันหนึ่งตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้ทั้งสู้ข้างในก็ถือว่าทำได้ดีล็อกคอตีในขวาหน้าจะใส่ดันแทงแรงลึกหมัดศอกออกส่วนสู้อันตรายสมองไม่ดีหัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าชกกับมวยซ้ายนี่จะแพ้มากกว่าชนะนะครับเพราะว่าบังอาวุธซ้ายยังไม่เก่งนะครับสำหรับทางด้านของหยกพรัญชัย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเบิกบานบอยบางนาก็ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วสามสิบครั้งประมาณสักสามสิบกว่าครั้งนะชนะน็อกห้าครั้งนะครับนะชนะน็อกในเวทีเมืองห้าครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่หนึ่ง สอง สาม สี่เลยแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับชกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสามนะครับในวันนั้นชกกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ก็แพ้คะแนนคู่ชกนะครับนะ ส่วนทางด้านของหยกพรัญชัยก็ ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วก็สี่สิบกว่าครั้งเคยแพ้น็อก ในเวทีเมืองกรุงนี่สามครั้งนะครับเป็นการ แพ้น็อกในยกที่สามมากที่สุดสองครั้งนะครับนะแล้วก็ ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับชกครั้งล่าสุดก็สิบแปดธันวาคมสามวันชกแปดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์แพ้คะแนนนะครับ มวยคู่นี้ก็มวยคู่นี้ก็ทางด้านของเบิกบานนะครับทางด้านของเบิกบานนี่เป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านของหยกพรัญชัยนี่เป็นมวยขวาทรงมวยนี่ทางด้านเบิกบานก็คงจะทางมวยเบิกบานนี่เป็นมวยเดินหน้าท้าชนอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็คงจะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับปล้ำรัดมาตีรูปเกมก็คงเป็นแบบนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คงตั้งรับจับทางแล้วก็เข้าในก็ปล้ำรัดมาตีนะครับหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ตัวเงินนี่ตัวเงินนี่ต้องถือว่าหน้าเสือแรงทั้งคู่นะหน้าเสือแรงทั้งคู่นะครับนะก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมาครับนะ ส่วนตัวผมที่เล่นของชอบก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเบิกบานบอยบางนานะครับถือว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอาจจะชกกับมวยซ้ายไม่เก่งแล้วก็เวลา คู่ต่อสู้ออกซ้ายไปในจะบังไม่เป็นนะครับนะก็คงจะพลิกไปพลิกมาคงจะสู้กันสนุกทั้งบรรยากาศทั้ง บรรดาขาใหญ่อะไรต่างๆเสียงเชียร์ในเวทีอะไรต่างๆนี่ก็ฟังกันในสายนะครับนะแต่ว่าเอากันตามชั้นเชิงมวยก่อนชกนี่ผมยังชอบไปที่ทางด้านของเบิกบานดูว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะสำหรับมวยช่องสุดท้ายของสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์นะครับนะจบ ของช่องวันอาทิตย์ก็จะได้พักผ่อน สงกรานต์กัน อย่างเต็มที่นะครับนะส่วนตัวผมนี่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ยังคงวิเคราะห์มวยในสัปดาห์ต่อไปไว้ต้อนรับสมาชิกนะหลังจากที่กลับมาจาก เที่ยวสงกรานต์นะครับนะกลับมาในเรื่องข้อมูลมวยนี่ไม่ต้องห่วงครับนะเป็นสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของข้อมูลมวยนะถึงเวลานี่ขอให้โอนให้ตรงเวลาแค่นั้นพอครับนะมีหน้าที่เดียวครับโอนให้ตรงเวลาส่วนหน้าที่ข้อมูลมวยต่างๆนี่เป็นหน้าที่ของผมที่จะ เป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งหมดนะทุกช่องทุกคู่นะครับเพราะว่าผมนี่ภาคมวยในชี้ตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีข้อมูลมวยก่อนชกให้สมาชิกอยู่แล้วนะครับนะถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นสมาชิกนะกับมวยหูที่มีข้อมูลมวยความรู้องค์ความรู้เรื่องมวยไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็รายเสียงเดือนละสี่ร้อยบาทนะครับการันตีชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากขอให้สมาชิกเดินทาง ช่วงปีใหม่ไทยนะครับในช่วงปีใหม่ไทยด้วย ความปลอดภัยนะทั้งไปทั้งกลับนะครับนะแล้วก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะหลังจากที่ เรา เขาเรียกว่าหนักหนาสาหัสมากับทางด้านของโควิดตอนนี้โควิดก็ยังไม่หมดไปนะครับนะก็อย่าลืมป้องกันตัวใส่แมสแล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือกันบ่อยๆกับด้วย เจลแอลกอฮอล์นะครับนะแล้วก็หลังจากที่เที่ยวกันสนุกสนานเสร็จเรียบร้อยก็มา ลุ้นมาเชียร์มวยกันตามปกติต่อไปส่วนตัวผมก็มีหน้าที่ในการที่จะทำข้อมูลมวยให้กับสมาชิกทุกคนนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ